ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ สามสิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยานะคะ สัปดาห์นี้เอ่อออกพบลูกค้าทั้งหมด แปด บริษัทนะคะ ก็มีของนก Nexus นะคะ อันนี้ผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะ ลูกค้าก็จะนำไปเสนอทีม เพราะว่าเออของ Nexus เนี่ยคุยกับทางผู้จัดการเลยนะคะ แล้วก็บริษัทต่อมาเป็น Brand Estate นะคะ อันนี้ก็เป็นในเครือเอ่อเดียวกันกับธนาคารธนชาตนะคะ ซึ่งเป็นการขายบ้านมือสองนะคะ อันนี้ก็คือทางลูกค้าต้องไปปรึกษาทางทีมธนชาตก่อนนะคะว่า มีความเป็นไปได้ไหมนะคะ บริษัทที่สาม Ocean Property นะคะ อันนี้ลูกค้าก็มีความสนใจเนื่องจาก reference ของเราในอสังหาค่อนข้างดีนะคะ ก็มีหลายบริษัทที่เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูได้นะคะ อันนี้ก็รอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของแอม ฟอร์ดนะคะ Ford ตอนนี้ส่งรายละเอียดไปที่สำนักงานใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอทาง Ford ประเทศไทยเขาแจ้งกลับมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าต้องไป present อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ Gallery Auto นะคะ อันนี้เป็นเอ่อเป็น agent การขายรถ Ford Mazda แล้วก็ เอ็ม จี นะคะ อันนี้เป็นเป็น agent ใหญ่นะคะที่ที่นำมาขายเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขา present ลูกค้าก็สนใจแล้วก็สั่งซื้อ test มาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งโค้ดนะคะ ก็ลูกค้าจะลองเดือนนี้ถ้าสมมติว่า feedback เป็นลูกค้าที่ที่มีความสนใจจริงๆ ขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูแค่ feedback ว่าเป็นยังไง ลูกค้าก็จะสั่งซื้อต่อนะคะ ถ้ามันโอเคจริงๆนะคะ แล้วก็ Capital One นะคะ ซึ่งก็เป็นลูกค้าเก่านะคะ เคย test มาแล้วรอบนึง แล้วก็พอดีโครงการหมดไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าไปคุยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งทาง เอ็ม ดี เขาก็ เราไปพิจารณานะคะ เพราะครั้งที่แล้วก็คุยกับทาง เอ็ม ดี เหมือนกันนะคะ ก็ต้องรอ ตัวโครงการอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็น plan ด้วยนะคะ ของฝนนะคะ Easy Insure นี้เป็นประกันนะคะ อันนี้น่าจะปิดการขายได้นะคะ ซึ่งก็รอลูกค้าในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ แล้วก็สีชา Property นะคะ อันนี้ก็ไปนำเสนอไว้ก่อนนะคะ ยังไม่มี feedback นะคะ ในส่วนงานที่อัปเดตนะคะ ก็ มีสรุปยอดเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็เป็น สรุปยอดของไตรมาสด้วยนะคะ ตอนนี้เรื่องค่าโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้ก็แจ้งปุ้ยพี่เนตพี่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราจะมีการส่ง ส่ง มีการ ให้น้องค่าโทรศัพท์เดือนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ และก็เรื่องการ การติดตามลูกค้าที่หนิงแจ้งพี่กอไปว่าเราจะงดการใช้ไว้ไปก่อนในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าไม่อยากให้เกิดมีปัญหานะคะ ซึ่งก็ได้ปรึกษากับตั้มแล้วนะคะ ต้อมก็แนะนำนะคะให้ใช้ระบบออนไลน์นะคะเพื่อใช้ในการตรวจสอบการเช็คซ้ำลูกค้านะคะเอ่อตอนนี้หนิงมองว่าเห็นด้วยนะคะแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งก็คือจะไม่สามารถบันทึกเสียงได้นะคะตอนนี้หนิงก็เลยมองว่าเออถ้าไม่บันทึกเสียงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเอ่อได้แยกเอ่อเราได้แยกตัวเอ่อ กลุ่มลูกค้าที่เราจะติดตามกันในส่วนของแผนกหนิงคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ติดต่อในกลุ่มธุรกิจเดียวกันเราแยกติดต่อคนละธุรกิจไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าใช้ระบบออนไลน์หนิงคิดว่าน่าจะเหมาะสมเพราะว่าเวลาน้อง search ว่าเอ้บริษัทไหนซ้ำไม่ซ้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นโชว์ในระบบออนไลน์เพียงแต่ว่ามันไม่มีระบบไฟล์เสียงเท่านั้นเองนะคะซึ่งตอนนี้มองว่าโอเค ถ้าจะให้กลับไปใช้ตัว voice เนี่ยตัว voice เหมือนเดิมบันทึกเสียงอะไรได้เนี่ยคือถ้าสมมติมันมีการแยกในส่วนที่เป็น แยกในส่วนของตัว user ได้ชัดเจนว่าทีมโน้นกับทีมนี้จะไม่สามารถเห็นข้อมูลกันได้เนี่ยหนิงก็ยินดีที่จะกลับไปใช้ voice นะคะเพราะว่ามันก็สะดวกแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะก็อยากแต่ว่าถ้ามันไม่สามารถแยก user ได้เหมือนตอนนี้ซึ่งตอนนี้คือทาง เค ดี เอ็ม สามารถที่จะมองเห็นทางหนิงได้ทั้งหมดนะคะ user ของหนิงได้ทั้งหมดหนิงก็ไม่ happy เพราะว่าตอนปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาอยู่นะคะไม่อยากให้มีการมาตรวจสอบข้อมูลหรืออะไรทำให้มันมันทะเลาะกันนะคะอะไรที่ไม่ทะเลาะกันก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะก็อยากจะใช้ระบบออนไลน์มากกว่าในส่วนของทีมหนิงนะคะ ยอดขายนะคะก็ของเอ่อเดือนกันยายนนะคะของหนิงก็อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะสรุปยอดไตรมาสที่สามนะคะ เจ็ดแสน เอ่อ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะคะสำหรับของหนิง ยอดนะคะสำหรับเป้ายอดขายในปีก็คือสองล้านนะคะตอนนี้ก็ทำรวมไปแล้วอยู่ที่ สองล้านแปดแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะอันนี้ก็เป็นยอดของหนิงส่วนยอดของแอมตอนนี้นะคะเดือนกันยายนที่ลูกค้าเซ็น quotation กลับมาแล้วนะคะก็คือ ห้าหมื่น ก็มีสันติโชมีออโต้แกลเลอรี่นะคะแล้วก็เดือนแล้วก็มี quotation แล้วลูกค้าจะส่ง quotation เดือนหน้าตอนนี้เซ็นเรียบร้อยแล้วก็มีเลอลักนะคะยอดแสนสองนะคะตอนนี้ของแอมอยู่ที่แสนเจ็ดนะคะของนกนะคะเดือนกันยายนนะคะลูกค้าสั่ง quotation กลับมาแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพัน และจะมีเซ็นเซ็นเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ ของ Golden Service นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะตามโปรโมชั่นหก หกโคที่เรา จัดจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าแสนสองนะคะของนกก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะของฝนยังรอยอดอยู่ช่วง สัปดาห์หน้าน่าจะมีความเคลื่อนไหวให้ทราบนะคะอันนี้ก็คือเป็น Weekly Report ของในสัปดาห์นี้ค่ะขอบคุณค่ะ